จุดที่หลีรู้สึกว่าหลีนาแบบรับไม่ได้เลยก็คือ พี่วัดต้องมาเสิร์ฟอาหารเอง
เขมรถึงกับเดือดลุกเป็นไฟเลยนะครับเวลาสดมีไฮโซเขมรคนหนึ่งพร้อมออกมาเสนอตัวทำมิสแกรนด์ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าปีหน้าสวนกระแสกับคนเขมรปัจจุบันนี้แทบจะทั้งประเทศกำลังแห่ทำแคมเปญแบนมิสแกรนด์กันอยู่ก็รับสวัสดีน้องๆโนทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของหน้าหัวหอกวันนี้ เพราะเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ทุกๆคนได้ยินเสียงนางแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคันละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามครอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังร้อนชีสในโลกโซเชียลของคนเขมรเขาเลยนะครับคือต้องบอกไว้ก่อน อนว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องที่ทุกคนก็น่าจะทราบกันมาบ้างในก่อนหน้านี้รายการ Miss Grand International นี้ จะต้องเป็นช่วงที่สาวงามทั้ง เจ็ดสิบห้า คนเก็บตัวอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับเพียงแต่ระหว่างที่อยู่กัมพูชาเนี่ยมันมีสิ่งที่แปลกเกิดขึ้นหลายต่อหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารที่เอามาให้สาวงามกินไม่ว่าจะเป็นพวกแมงป่องทอด หรือว่าเรื่องที่พาสนามไปกราบไหว้บรรพบุรุษขมรที่เสียชีวิตจากกลุ่มเขมรแดงนี่ยังไม่นับรวมเรื่องการรับปากแบบมั่วๆของผู้จัดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเดี๋ยวปันเปิดปิดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นเชียนชินจะมีผู้ว่าเที่ยวของกัมพูชามาร่วมงานด้วยสุดท้ายก็ไม่ได้มานะครับแต่ที่ทำให้คุณณวัฒน์เนถึงกับปรี๊ดแตกก็คือเรื่องเรือสำราญเพราะโบสน วัชเนพาสาวงามไปรอเรืออยู่ที่ท่าเรือตั้งนมตั้งนานแต่เรือก็ไม่มารับสักกะที่สุดท้ายนะครับทางณวัฒน์เนก็เลยต้องไปค้นหาเรือตัวตัวตรงและบนเรือเนก็ดันไม่มีอะไรสาวงามกินนอกจากไข่ข้าวที่มันเป็นไข่ที่ไม่ค่อยจะส่งนะครับรวมถึงถ่วมแล้วก็น้ำหวานคนละแก้วแล้วมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับสุดท้ายทางณวัฒน์รวมถึงผู้จัดที่เป็นผู้จัดโดยตรงของทางมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นชินชินก็เห็นตรงกันว่าควรที่จะตัดสินใจยุติบทบาทการเป็นเจ้าภาพของทางกัมพูชาล้มและย้ายมาเป็นทางฝั่งไทยแทนในทันทีนะครับซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครที่ได้ติดตามเพจของทางมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นก็น่าจะทราบได้ว่าพ่อสาวงามทั้งหมดมาถึงโอไทยนะครับทุกคนเนี่ยก็ดูมีความสุขกันเป็นพิเศษรวมถึงได้มีการทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเป็นการใส่ชุดไทยสวยสวยเดินเข้าไปชิวๆที่วัดอรุณวาถึงในรอบเย็นก็จะมีการพาสาวงามเนี่ยเดินไปช้อปปิ้งแถวแถวบริเวณไอคอนสยามและตบท้ายด้วยการล่องเรือริมแม่น้ำซึ่งนี่แหละถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับพ่อสาวงามเนี่ยมีการพูดด้วยตัวเองแบบไม่มีสคริปต์นะครับว่านี่แหละคือเรือหรูจริงๆที่พวกเธอนั้นต้องการไม่ใช่แค่เรือตกหง นึกเล็กๆเหมือนในก่อนหน้านี้ ซึ่งถ้าใครไม่เชื่อนะครับก็ลองไปดูไลฟ์สดในช่อง YouTube ของ เอ็ม จี ไอ กันได้เลยจะรู้ว่าสาวงามทุกคนเนี่ยมีความสุขกันมากมายมหาศาลแค่ไหนอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าถามว่าอ้าวแล้วมีสาวงามจากทางกัมพูชาเนี่ยเดินทางมาด้วยหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าไม่มานะครับ เพราะหลังจากที่มีเรื่องมีราวดราม่าเกิดขึ้นณทางสาวงามของทางกัมพูชาเนี่ยก็ถอนตัวไปแต่มันก็จะมีประเด็นหนึ่งเกิดขึ้นในหลังจากนั้นอีกก็คือทางกัมพูชาเนี่ยพอรู้ว่าคนไทยจัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆพวกเขาก็ถึงกับไปเดือดเป็นร้อนลุกขึ้นมาดิ้นเดี่ยวเดียว่ากันทั้งประเทศเลยนะครับหาว่านี่แหละมันเป็นแผนของประเทศไทยเพื่อที่จะทำให้คนเขมรนั้นต้องกลับไปทั้งทั้งที่ผู้จัดชาวเขมรก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่แต่เป็นทางคุณณวัฒน์เองนั่นแหละที่เรื่องเยอะทำอะไรก็ไม่พอใจ ซึ่งเอาตรงๆถ้าเราฟังจากที่คุณณวัฒน์เขาเล่าให้ฟังเนี่ยคือคุณณวัฒน์เขาก็ทนจนไม่รู้จะทนยังไงแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ปรี๊ดแตกทนไม่ไหวกับการทำงานที่ห่วยแตกเพราะขนาดคุณณวัฒน์เนี่ยเขาพูดในไลฟ์สดเองเลยนะครับว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอใครที่โง่เข้าพูดจากคนนี้เลยนะครับคือเขาใช้คำว่าโง่มากๆนี้เลยนะแล้วก็ไม่กลัวที่จะโดนฟ้องด้วยอย่างไรก็ตามนะครับช็อตเด็ดมันอยู่ที่ในช่วงท้ายของการให้สัมภาษณ์ของคุณณวัฒน์พวกเขาบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขาไม่สนใจหรอกว่ากัมพูชาจะจัดรายการมิสแกรนด์หรือว่าจะไม่จัดรายการมิสแกรนด์เพราะยังไงซะเงินค่าลิขสิทธิ์เขาก็เก็บเข้ามาเข้ากระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่วงหน้าหนึ่งปีแต่มันมีเรื่ององค์ที่ทำให้คนเขมรต้องตาค้างนั่นคือในช่วงท้ายคุณณวัฒน์เขาหลุดพูดออกมาเรื่องผู้จัดในปีหน้าด้วยนะครับเขาบอกว่าในตอนนี้เนี่ยมีไฮโซเคมอนคึงส่งข้อความมาขอลิขสิทธิ์ในการจัดรายการ Miss Grand International สองพันยี่สิบห้า มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็คือปีหน้านั่นเองแถมไม่พูดแบบปากเปล่าด้วยนะครับได้มีการต่อสายตรงไปหาคนเขมรคนนั้นด้วยรู้สึกว่าเขาจะชื่อคนนะครับแต่ทางบอสณวัฒน์เนี่ยเขาเรียกว่าคุณโสพินแสดงว่าเขาน่าจะเป็นนะครับคือคุณโสพลเนี่ยเขามีการยืนยันในสายเลยนะครับว่าเขาต้องการที่จะจัดงานมิสแกรนด์สองพันยี่สิบห้านี้จริงๆแล้วเขาคนนี้แหละก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์ที่เคยมีการจัดรายการมิสแกรนด์มาก่อนหน้านี้สักสามปีก่อนนะครับคือจัดไปแล้ว สาม ปีติดแต่ปีล่าสุดเนี่ยก็คือเป็นผู้จัดอีกหนึ่งคนที่ไม่เคยจัดรายการนี้มาก่อนแล้วก็ข้อเสนอตัวที่มาจัดแน่นอนหลังจากที่ทางคุณณวัฒน์ได้โชคตรงไปกับผู้จัดอีกคนที่ชื่อว่าโสพลที่เขาเนี่ยพร้อมที่จะจัดรายการมิสแกรนด์ในปีหน้าคนเขมรก็ถึงกับลุกฮือกันทั้งประเทศเลยนะครับเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยคนที่ชื่อว่าโสพลหรือว่าโสพลเนี่ยถูกยามจนเละเป็นขี้เลยประมาณว่าในตอนนี้มีแต่คนเขมรที่แห่แหนแบนรายการนี้ แต่ทำไมอยู่ดีๆคุณดันเอ่ยปากบอกว่าคุณต้องการที่จะจัดรายการนี้ต่อคุณไม่รักชาติของคุณเลยคุณกาลังทยศประเทศบ้านเกิดของคุณณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า เก้าสิบ สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนเขมรเนี่ยเอาอีตาโสพลเนี่ยไปแขวนกันยับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจเล็กเพจน้อยอินฟูเขมรรายเล็กรายใหญ่ก็เอาวีตาโสพลเนี่ยขึ้นมาพูดกันทั้งนั้นขนาดผู้จัดที่มีปัญหาอยู่ณปัจจุบันนี้ที่ชื่อว่าสุคนทีเนี่ยยกมีการไลฟ์สดด่าอีตาโสพลนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวทีนี้ เราลองไปฟังความคิดเห็นบางส่วนของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่ามีไฮโซเขมรพร้อมที่จะจัดรายการมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นในปีหน้าส่วนทางกับคนเขมรทั้งประเทศที่อยากจะแบนรายที่พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าทัศนคติของ คุณโสพลแย่มากมากคุณมีสมองหรือเปล่าคุณไม่ควรที่จะไปสนับสนุนรายการนี้อีกต่อไปถ้าคุณซื้อลิขสิทธิ์แล้วทำต่อในปีหน้าพวกเราจะแบนทุกๆกิจกรรมที่เป็นของคุณคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าคนเขมรด้วยกันเองจะทำให้เราดูตกต่ำได้ขนาดนี้เราไม่ควรที่จะเข้าร่วมรายการนี้ตั้งแต่แรกเพราะมันเป็นรายการของคนไทยและเราไม่ควรเอาคำว่ามิสแกรนด์เข้ามาแข่งขันภายในประเทศของเราอีกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณโสพลถ้าคุณยังดื้อที่จะทำมิสแกรนด์ในปีหน้าผมจะสนับสนุนให้เจ้าของกองณปัจจุบันฟ้องคุณเพราะเจ้าของกองณปัจจุบันนี้เป นอเจ้าของลิขสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาทำรายการนี้โดยพลการแต่ถึงถ้าคุณจะมีสิทธิ์คุณก็ไม่เพราะเขาดูถูกเราเขาไม่เคยเคารพเราเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่าโมโหที่สุดหลังจากนี้ผมจะไม่สนับสนุนรายการของคุณโสพลอีกต่อไปก่อนหน้านี้ผมสนับสนุนคุณมาตลอดแต่ตอนนี้รู้สึกผิดหวังกับตัวคุณมากๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณไม่มีสมองเลยคุณโสพลผิดหวังกับสิ่งที่คุณทำมากๆพ่อแม่ต่อมาเขาบอกว่าถ้าหากปีหน้ามีคนจัดรายการมิสแกรนด์เราจะต้องช่วยกันสาปแช่งพวกมันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่สนับสนุนให้เอารายการมิสแกรนด์มาแข่งในกัมพูชาอีกต่อไปแต่ถ้าจะแข่งเราควรที่จะจัดกันเองเราสามารถสร้างเวทีของเราได้อย่ายอมให้เขมรนั้นต้องโดนพวกเสียมนั้นดูถูกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณโสพลทำไมคุณถึงตัดสินใจทำอย่างนั้นหรือว่าตอนนี้คุณไม่ใช่เขมรไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาคุณโสภณคุณไม่มีสมองเลยคุณกำลังทำให้คนเขมรทั้งประเทศนั้นต้องเจ็บปวดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโมโหมากๆดูตอนวัดไลฟ์ฟาสดามีต่อคนไทยนั้นหัวเราะเราเขาเม้นต่อมาเขาบอกว่าแย่มากมากลองดูซิว่าปีหน้าจะมีคนกล้าจัดรายการนี้อยู่หรือเปล่าแล้วอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีนางงามคนไหนที่กล้าเข้าไปประกวดขอมาเมนต่อมาเขาบอกว่าคุณโสภณคุณกำลังโดนนวัดหลอกอย่าไปหลงเชื่อกับคำพูดโพ่ปลอดอะไรแบบนั้นลิขสิทธิ์มิสแกรนด์ทั้งหมดยังคงเป็นของคุณสุคนเทียอยู่แลคุณสุคนทียนก็ยืนยันว่าจะไม่ทำต่อหุ้นไม่สามห้ารถที่จะจัดแทนได้ก็เอาคอมเมนต์ของคนคอมเมนต์ปังกันประมาณนี้ ก็แล้วกันนะครับอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยคอมเมนต์มันมีหยาบหยาบคายคายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่นะก็พยายามเอาคอมเมนต์ที่มันพอจะอ่านได้มาแปลให้กับทุกๆคนฟังกันนะครับคือโดยรวมเนี่ยแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละคือรวมสับไฮโซเขมรที่ชื่อว่าโสพลนี้ยับเลยนะครับและตอนนี้เนี่ยถ้าใครที่ลองเข้าไปดูในเพจของเข็มแล้วก็จะเจอหน้าของอีตาโสพลเอยูเต็บเลยนะประมาณว่าโดนเอาไปแขวนแล้วก็จบกันเลยนะปัจจุบันนี้เนี่ยตอนนี้ทางตาโสพลก็ยังไม่มีการออกมาชี้แจงอะไรยังไงนะครับว่าในหลังจากนี้จะมีการจัดมิสแกรนด์ในปีหน้าจริงจะริงอย่างที่พูดไว้ในสติกเกอร์โฟนของคุณวัชหรือเปล่านะครับแต่ถ้าหากมีอะไรที่มันคืบหน้าเนี่ยยังไงเดี๋ยวน่าจะเอาเรื่องมาเล่ากับทุกๆคนฟังกันในคลิปหน้าต่อต่อไปก็แล้วกันนะครับแต่ว่าสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของ นั่นแล้วอย่าลืมนะถ้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนในช่องคอมเมนต์ด้วยก็แล้วกันนะขอรับและสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลยก็แล้วกันสวัสดีวีดักครับ